สวัสดีค่ะ วันนี้มีที่ดินใกล้ทะเลสวยๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นที่ดินในโซน หาดบ้านกูด อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ก็จะเป็นโซนที่หน้าหาดสวยมากๆเลยนะคะสำหรับหาดบ้านกูดนะคะ โซนนี้นะคะก็อยู่ในเขตตำบลธงชัยนะคะอำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ตรงนี้เราก็จะรีวิวหน้าหาดให้ดูนะคะ เส้นทางการเดินทางนะคะ ก็จากกรุงเทพมหานครนะคะ จนถึงอำเภอบางสะพานหรือว่าหาดบ้านกูดเนี่ยก็อยู่ราวๆ สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะคะ ระยะการเดินทางนะคะ ระยะเวลาก็ สี่ ชั่วโมงถึง สี่ ชั่วโมงครึ่งนะคะ เส้นทางการเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ มาถึงสี่แยกบ้านกูดนะคะ ก็ เลี้ยวเข้าสี่แยกบ้านกูดมาจนถึงหน้าหาดนะคะ เส้นทางตรงนี้ก็จะประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลเมตรนะคะ แล้วก็วิ่งเลียบทะเลมาเลยนะคะ เส้นทางนี้นะคะ ก็จะเห็นหาดบ้านกูดนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นเอกสารโฉนดครุฑแดงนะคะ ติดถนนสาธารณะนะคะ ก็มีน้ำไฟนะคะ สะดวกเหมาะสำหรับที่จะปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศได้เลยนะคะ จากที่ดินไปหน้าหาดนะคะ ก็ไม่ไกลเลยนะคะ เพียง สองร้อย เมตรเองนะคะ สามารถที่จะเดินเท้าไปถึงหน้าหาดได้เลยนะคะ แปลงนี้จะเป็นเอกสารโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา ก็จะมีเศษนิดหน่อยนะคะ เนื้อที่เต็มก็ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ สิบแปด เมตรนะคะ แล้วก็ลึก ยี่สิบสอง เมตรนะคะ ค่ะ ก็ จะมีความกว้างนะคะ เหมาะที่จะปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศหรือว่าที่อยู่อาศัยได้เลยนะคะ แปลงนี้ก็ล้อมลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็น แนวเขตที่ดินชัดเจนนะคะ ตรงนี้ก็ล้อมลวดหนามไว้นะคะ แล้วก็จะมีขุดบ่อบาดาลไว้ด้วยนะคะ เหมาะที่จะ ใช้น้ำนะคะ ใช้น้ำในพื้นที่ของเราได้เลยนะคะ แล้วก็ใกล้เคียงเนี่ยจะมีบ้านพักตากอากาศของชาวต่างชาติ แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบนะคะ ก็ยังไม่ได้เป็นชุมชนแออัดนะคะ ก็จะ มีชุมชนใกล้เคียงก็คือที่พักอาศัยที่พักตากอากาศอย่างนี้นะคะ ตรงนี้แปลงนี้จะเป็นรูป สี่เหลี่ยมเลยนะคะ แปลงที่ดินนะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลย อันนี้เราเดินทุกๆด้านให้ดูเลยนะคะ ก็จะมีต้นไม้บ้างเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้เราก็จะขุดบ่อบาดาลไว้นะคะ เพื่อจะ นำน้ำจืดเนี่ยมาใช้ในการ ใช้สอยสะดวกสบายได้เลยนะคะ หน้าหน้าที่ดินนะคะ ก็ติดถนนสาธารณะเลยนะคะ แล้วก็ จากที่ดินเนี่ยเดินไปถึงถนนคอนกรีตนะคะก็อยู่ราวๆประมาณไม่เกินเจ็ดสิบเมตรนะคะแล้วก็จากจุดเนี้ยไปทะเลเพียงสองร้อยเมตรเองนะคะใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีก็ถึงแล้วนะคะสามารถที่จะเดินออกกำลังกายเดินเล่นไปถึงหน้าหาดได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูตรงด้านหน้านะคะที่จะเห็นถนนสาธารณะนะคะตรงนี้ค่ะ นี่สำหรับแปลงนี้นะคะก็ใครสนใจในส่วนของแปลงเล็กๆเหมาะสำหรับที่จะซื้อไว้ปลูก สร้างบ้านเป็นบ้านพักตากอากาศก็เหมาะเลยนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะอยู่ใกล้หาดบ้านกูดเลยนะคะแล้วก็หน้าหาดเนี่ยจะสวยมากอันนี้เดี๋ยวเราเดินลงไปดูนะคะจากที่ดินเราเนี่ยไปจนถึงหน้าถนนคอนกรีตนะคะนิดเดียวเองค่ะ นี่นะคะเราก็จะเห็นเลยค่ะ ว่า เนี่ยด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เส้นทางการเดินทางสะดวกสบายมากเลยนะคะก็จากจุดนี้ไม่ไกลจากโรงแรมที่พักรีสอร์ทแล้วก็ร้านอาหารนะคะแล้วก็โซนนี้ก็จะมี จุดที่เราสามารถที่จะซื้อหาอาหารทะเลสดๆได้เลยนะคะ ก็เป็นโซนที่เงียบสงบนะคะ ก็อีกโซนหนึ่งที่เราสามารถที่จะมาปลูกบ้านเป็นบ้านพักตากอากาศพักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะคะจุดนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เส้นทางการเดินทางสะดวกสบายมากเลยนะคะอันนี้ถ้าเรามายืนตรงถนนคอนกรีตเราจะได้ยินเสียงคลื่นเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเนี่ยเลยจากต้นมะพร้าวนี้ก็จะเป็นหน้าหาดเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสะพานที่จะเดินไปเดินไปพักผ่อนได้นะคะเห็นวิวทิวทัศน์ของชายทะเลได้เลยนะคะริมหาดค่ะ ตรงนี้ก็อยู่อยู่ในโซนของหาดบ้านกูดอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะอันนี้เรารีวิวให้ดูนะคะสะพานที่เราจะเห็นบรรยากาศของหน้าริมหาดนะคะก็สามารถที่จะเดินไปทะเลได้สองโซนนะคะจะมาโซนสะพานก็ได้หรือว่าอีกเส้นทางหนึ่งเราก็จะเลี้ยวไปด้านซ้ายมือก็จะไปถึงหน้าหาดบ้านกูดได้เช่นเดียวกันนะคะ แปลงนี้เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวานะคะก็ท่านใดสนใจนะคะสามารถเยี่ยมชมที่ดินแล้วก็ติดต่อสอบถามได้นะคะเดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ท้ายคลิปนะคะแล้วก็พร้อมเบอร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ